ไปกันที่จังหวัดตราดค่ะ มีการขับเคลื่อนการส่งเสริมความร่วมมือเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงชายฝั่งทะเล 3 ประเทศ ก็คือไทย กัมพูชา และเวียดนาม รองรับนักเดินทางคุณภาพสูงค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจทางทะเล กัมพูชา เวียดนาม ไทย หรือว่า CVTech ฝ่ายไทยนะคะ ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานจังหวัดตราดจัดขึ้น มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องทั้งด้านของการขนส่งและการท่องเที่ยว มาเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมตราดสีทองศาลากลางจังหวัดตราดทั้งนี้ตามที่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมท่องเที่ยวและผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตราดกำหนดจัดกิจกรรม CVTech My Business Roadshow at ตราด 2024 เพื่อเป็นการส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยวและ MICE เชื่อมโยงหมู่เกาะทะเลตราดกับกลุ่มเป้าหมายจากทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงเพื่อเป็นการโปรโมทรูทเส้นทางเชื่อมโยงทางน้ำรวมถึงกิจกรรม MICE ในพื้นที่หมู่เกาะช้างจังหวัดตราดดังนั้นเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการดังกล่าวให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะคะทางจังหวัดจึงได้มีการจัดประชุมครั้งนี้ขึ้นโดยที่ประชุมก็ได้มีการพิจารณาการจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจทางทะเลกัมพูชาเวียดนามไทยหรือว่า CVTech ฝ่ายไทยขึ้นเพื่อเป็นการดำเนินการขับเคลื่อนส่งเสริมความร่วมมือเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงชายฝั่งทะเล3ประเทศไทยกัมพูชาเวียดนามรองรับนักเดินทางคุณภาพสูงผลักดันให้เกิดการเปิดเส้นทางนำร่องเชื่อมโยงหมู่เกาะช้างกับหมู่เกาะสีหนุวิวอย่างไรก็ตามในเบื้องต้นก็มีการกำหนดกิจกรรมดังกล่าวในช่วงของต้นเดือนมิถุนายน 2567 ที่เกาะช้างและหมู่เกาะเชื่อมโยงค่ะ